ก่อนจะเข้าเนื้อหาผมอยากจะถามคำถามเพื่อนๆสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปเที่ยวทะเลแล้วเห็นชายหาดแบบนี้ เพื่อนๆคิดว่าเล่นน้ำตรงไหนจะปลอดภัยที่สุดครับ ระหว่าง A B หรือว่า C ครับ จริงๆแล้วผมก็อยากให้เวลาคิดหาคำตอบนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่อยากให้คลิปมันมี dead air นานเกินไป ใครอยากหยุดคิดก็กด pause เอาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปต่อแล้วนะครับ สาม สอง หนึ่ง จากที่ผมลองสอบถามเพื่อนๆรอบตัวดู ส่วนใหญ่เขาก็จะตอบว่าจุด B ก็น่าจะเป็นจุดที่ปลอดภัยที่สุด เพราะว่ามันดูคลื่นลมสงบที่สุด เพื่อนๆว่าจริงไหมครับ แต่แน่นอนว่าที่ผมถามคำถามแบบนี้คำตอบมันจะต้องพลิกล็อกแน่ๆ นั่นก็คือจุด B จะเป็นจุดที่อันตรายที่สุดครับ เห็นคลื่นลมสงบแบบนี้ แต่มันได้ฆ่าชีวิตมนุษย์ในแต่ละปีไปมากเลยนะครับ และจุดนี้เป็นจุดที่เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Rip Current หรือบางทีก็เรียกว่า rip tide ที่ภาษาไทยแปลว่าคลื่นทะเลดูดครับ จากข้อมูลการสำรวจของต่างประเทศ เวลาถามหลายๆคนว่าสิ่งที่เขากลัวที่สุดและคิดว่าอันตรายที่สุดในการเล่นน้ำทะเลที่ชายหาดคืออะไร คำตอบส่วนใหญ่ก็จะเป็นฉลามไม่ก็แมงกะพรุนนะครับ คือประเทศไทยอาจจะไม่ค่อยอินเรื่องฉลามสักเท่าไหร่ เพราะว่าประเทศเราฉลามไม่ค่อยมาน้ำตื้นนะครับ แต่ต่างประเทศเนี่ยฉลามมาน้ำตื้นบ่อย คำตอบจากการสำรวจของต่างประเทศก็จะเป็นฉลามกับแมงกะพรุนพิษซะส่วนใหญ่ครับ แต่จากสถิติของอเมริกานะครับ ปรากฏว่าสิ่งที่ทำร้ายมนุษย์หรือฆ่าชีวิตมนุษย์ที่เล่นน้ำที่ชายหาดมากที่สุด กลับไม่ใช่สัตว์สองชนิดนี้นะครับ แต่มันคือปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เรียกว่า Rip Current หรือว่าคลื่นทะเลดูด ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ปรากฏการณ์ Rip Current เนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ฆ่าชีวิตมนุษย์ต่อปีมากที่สุดในสหรัฐอเมริกาเลยนะครับ มากกว่าแผ่นดินไหวหรือเฮอริเคนเสียอีกครับ จากการที่ผมได้คุยกับคนรอบตัวหลายๆคน ผมก็รู้สึกว่าคนไทยเรายังไม่รู้จัก Rip Current กันดีสักเท่าไหร่นะครับ หรือบางคนอาจจะรู้จักแล้ว แต่ว่าถ้าไปติดอยู่ในเหตุการณ์ที่เกิด Rip Current เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเอาตัวรอดยังไง พอดีว่าผมเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬาทางน้ำไม่ว่าจะเป็น scuba diving freedive หรือว่าจะเล่นไตรกีฬาที่ว่ายน้ำออกทะเลบ่อยๆนะครับ ผมก็เลยมีโอกาสได้อบรมการกู้ภัยทางทะเลค่อนข้างบ่อยนะครับ โดยเฉพาะหัวข้อ Rip Current เนี่ยเป็นหัวข้อที่ทุกการอบรมที่ผมไปต้องพูดถึงเสมอ มันเป็นหัวข้อที่สำคัญมาก วันนี้ผมเลยอยากเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังกันครับ Rip Current ก็คือปรากฏการณ์ที่กระแสน้ำเคลื่อนตัวหรือไหลออกจากฝั่งอย่างรวดเร็ว โดยกระแสน้ำมันจะเป็นรูปเห็ดอย่างที่เห็นนี้นะครับ และมันก็สามารถพัดคนออกจากชายหาดไปสู่ทะเลอันเวิ้งว้างในเวลาอันสั้นได้เลยครับ เราสามารถถูกกระแสน้ำพัดพาออกจากฝั่งได้เป็นร้อยเมตร ภายในเวลาไม่ถึงนาทีครับ เหตุการณ์มันเสมือนกับถูกทะเลดูดออกไป ชื่อภาษาไทยเลยเรียกว่าคลื่นทะเลดูดนั่นแหละครับ สถิติที่ชายหาดประเทศสหรัฐอเมริกา สี่ในห้าครั้งของคนที่ขอความช่วยเหลือจาก lifeguard จะเกี่ยวกับเหตุการณ์ Rip Current ทั้งสิ้นครับ มันเกิดขึ้นบ่อยกว่าอุบัติเหตุรูปแบบอื่นๆทั้งหมดเลยนะครับ บ่อยกว่าปลาฉลาม หรือแมงกะพรุนพิษด้วยซ้ำ แต่นี่ก็เป็นสถิติของอเมริกานะครับ ผมยังหาข้อมูลในไทยไม่เจอ ถ้าใครที่ทำงานหรือมีข้อมูลด้านนี้ช่วยพิมพ์บอกผมในคอมเมนต์หน่อยนะครับ แต่นี่ก็ไม่ได้แปลว่าเหตุการณ์ Rip Current ไม่ค่อยได้เกิดในประเทศไทยนะครับ จากที่ผมตามข่าวแล้ว ผมคิดว่าเรามีคนเสียชีวิตจากปรากฏการณ์ Rip Current ทุกปีเลยครับ เพียงแต่ว่าในข่าวอาจจะบอกเพียงแค่ว่า คนถูกน้ำพัดจมสูญหาย น้ำพัดให้จมทะเลเสียชีวิตอะไรพวกนี้ เขาไม่ได้พูดว่า Rip Current กันตรงๆครับ แต่ถ้าเราลองไป search Google ครับว่า Rip Current หรือคลื่นทะเลดูดในประเทศไทยดู มันจะขึ้นชื่อชายหาดที่เกิด Rip Current บ่อยที่สุดขึ้นมาเลยครับ แล้วถ้าเราดูข่าวที่มีคนจมน้ำทะเลเสียชีวิตบ่อยๆ ก็จะเป็นชื่อของหาดเหล่านี้ทั้งนั้นเลยครับ ปัจจัยการเกิด Rip Current มันมีหลายปัจจัยมากๆเลยนะครับ ทั้งความเร็วลม ทั้งความเร็วกระแสน้ำ แต่ว่าส่วนใหญ่นักวิทยาศาสตร์ก็เชื่อว่าสิ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญก็คือภูมิประเทศครับ ทั้งลักษณะของโขดหิน รูปแบบของปะการัง หน้าตาของชายหาด รวมถึงสิ่งปลูกสร้างของมนุษย์บริเวณนั้น ถ้าปัจจัยทุกอย่างเนี่ยมันพอเหมาะพอดี มันก็จะทำให้เกิด Rip Current ขึ้นมาได้ครับ ปกติเวลาคลื่นซัดเข้าฝั่ง น้ำทะเลจำนวนมากจะถูกพัดขึ้นมาทั่วทั้งหาดพร้อมๆกัน แล้วมันก็จะค่อยๆ ถูกดึงกลับสู่ทะเลพร้อมๆกันเป็นหน้ากระดาน ซึ่งกระแสน้ำที่ไหลกลับลงท้องทะเลนี้ จะดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่มันสัมผัสลงสู่ทะเล แต่ปกติแล้วแรงมันจะไม่มากพอที่จะดูดมนุษย์ลงไปได้ มันเลยไม่อันตรายครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่า ถ้ากระแสน้ำไหลกลับสู่ทะเลมันมีความเร็วมากพอ มันก็จะอันตราย แล้วเรามีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้กระแสน้ำนี้เร็วขึ้นล่ะ เรามาทวนสูตรฟิสิกส์ตอนม.ปลายกันดีกว่าครับ จากสมการอัตราการไหลของกระแสน้ำ Q เท่ากับ เอ วี Q คืออัตราการไหลผ่านของน้ำ A คือพื้นที่หน้าตัดที่น้ำไหลผ่าน และ V ก็คือความเร็วของกระแสน้ำ การที่น้ำทะเลถูกคลื่นซัดขึ้นมา แล้วไหลกลับไปเป็นหน้ากระดานพร้อมๆกัน ก็หมายความว่าพื้นที่หน้าตัดหรือค่า A นั้นจะสูงมากครับ เพราะว่าค่า A จะหมายถึงพื้นที่ยาวตลอดความยาวของชายหาด พอค่า A สูง ค่า V ก็จะต่ำ เพื่อให้ค่า Q คงเดิมครับ อัตราน้ำที่คลื่นซัดเข้ามา จะต้องเท่ากับอัตราไหลของน้ำที่กลับลงสู่ทะเล ค่า Q ต้องใกล้เคียงกันเสมอครับ เมื่อค่า V น้อย ก็แปลว่ากระแสน้ำจะไม่แรง มันก็จะไม่อันตราย พัดคนออกสู่ทะเลไม่ได้ แต่ถ้าบางครั้งด้วยปัจจัยหลายๆอย่างที่เหมาะสม กระแสน้ำทะเลจะทำให้เกิดร่องน้ำลึกบริเวณใกล้ชายฝั่ง ซึ่งมันจะส่งผลให้แทนที่น้ำทะเลจะถูกคลื่นซัดขึ้นมา แล้วไหลลงกลับทะเลเป็นหน้ากระดาน แต่น้ำที่ถูกคลื่นซัดขึ้นมา มันจะไหลไปรวมกันอยู่ในช่องเล็กๆ แล้วไหลลงสู่ทะเลที่จุดนั้นจุดเดียวแทน เมื่อการไหลของน้ำจำนวนมากมากองอยู่ที่ช่องเล็กๆไม่ใช่ทั้งหาด พื้นที่หน้าตัดการไหลของน้ำหรือค่า A ก็จะต่ำ แต่เพื่อให้อัตราการไหลกลับลงสู่ทะเลหรือค่า Q มีค่าเท่าเดิมค่า V จึงต้องสูงขึ้นหรือก็คือความเร็วกระแสน้ำก็ต้องเพิ่มขึ้นครับ มันก็เหมือนกับเราตอนที่เอานิ้วไปอุดท่อสายยางบางส่วนเพื่อให้น้ำพุ่งเร็วขึ้นนั่นแหละครับมันก็คือการลดพื้นที่หน้าตัดหรือค่า A ของสายยางแต่อัตราการไหลของน้ำไม่ได้เปลี่ยนหรือก็คือค่า Q ต้องเท่าเดิมดังนั้นค่า V ก็จะต้องเพิ่มขึ้นกระแสน้ำถึงพุ่งออกมาจากสายยางแรงขึ้นนั่นเองครับ แล้วเมื่อเหตุการณ์แบบเดียวกันได้เกิดขึ้นที่ชายหาดกระแสน้ำที่ไหลลงกลับสู่ทะเลก็จะแรงมากสามารถพัดคนทั้งคนให้ไหลออกไปได้หลายร้อยเมตรภายในเวลาไม่ถึงนาทีเลยด้วยซ้ำนะครับแล้วเราก็เรียกปรากฏการณ์นี้ว่า Rip Current หรือคลื่นทะเลดูดนั่นแหละครับ ความน่ากลัวของ Rip Current ไม่ได้อยู่ที่ความเร็วกระแสน้ำเพียงอย่างเดียวนะครับจริงๆแล้วความน่ากลัวและความอันตรายที่สุดของมันอยู่ที่มันสามารถเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้แม้ในวันที่ฟ้าสดใสวันที่ไม่มีลมไม่มีพายุและเมื่อมันเกิดขึ้นมันก็ยากมากที่เราจะมองเห็นมันครับในวันที่ฟ้าปลอดโปร่งไม่มีพายุไม่มีมรสุมมีนักท่องเที่ยวเล่นน้ำอยู่เต็มหาดวันนั้นเราดูเหมือนว่ามันน่าจะปลอดภัยใช่ไหมครับแต่วันนั้นแหละมันสามารถเกิด Rip Current ได้โดยที่เรามองไม่เห็นครับ Rip Current มันมองเห็นยากมากส่วนใหญ่แล้วถ้าเราอยู่ที่ระดับชายหาดระดับสายตาเราอาจจะมองไม่ค่อยเห็นด้วยซ้ำครับการจะเห็น Rip Current ได้หลายๆครั้งเราต้องมองจากมุมสูงเท่านั้นถึงจะเห็นครับแต่ในบางกรณีเราก็อาจจะมองเห็นได้นะครับโดยเฉพาะจุดนั้นเป็นจุดที่มีกระแสน้ำไหลกลับไปยังท้องทะเลที่เร็วและแรงมากดังนั้นมันจะไม่ทำให้เกิดคลื่นครับเพราะว่าแรงคลื่นพัดเข้าฝั่งจะโดนกระแสน้ำที่ไหลกลับไปทำให้คลื่นนั้นหายไปหมดเราจะดูเหมือนว่าบริเวณนั้นน้ำนิ่งถ้าเห็นว่าน้ำนิ่งนั่นแหละคืออันตรายหรือว่าบางทีเราก็อาจจะเห็นว่าบริเวณนั้นน้ำมันจะสีดำๆทึบๆกว่าที่อื่นนั่นก็เพราะว่าบริเวณนั้นมีร่องดินที่ลึกกว่าที่อื่นครับ แต่ว่านี่ก็เป็นเพียงแค่รูปแบบการมองในบางครั้งที่เราจะมองเห็นแต่ไม่ใช่ทุกครั้งที่เราจะมองเห็น Rip Current นะครับเท่าที่ผมหาข้อมูลมาหลายๆครั้ง Rip Current ก็ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าครับแต่อย่างน้อยให้เรารู้ไว้ว่าอย่าให้ความสงบของคลื่นทะเลมาหลอกเรานะครับเห็นว่าสงบสงบอย่างนี้เนี่ยจริงๆแล้วกระแสน้ำไหลออกค่อนข้างเร็วและแรงมากๆครับในหลายๆกรณีที่นักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถมองเห็นได้ว่า Rip Current มันเกิดขึ้นหรือเปล่าหรือเกิดขึ้นที่ไหนยังไงวิธีที่ง่ายที่สุดของเขาก็คือการเอาสีไปเทลงน้ำครับแล้วดูการไหลของสีหรือการไหลของกระแสน้ำในบางครั้งนั่นก็เป็นวิธีเดียวที่เราจะมองเห็น Rip Current ได้ครับ แต่ว่านั่นก็คือตอนที่เขาต้องการจะศึกษาพฤติกรรมของ Rip Current หรือตามหากระแสน้ำ Rip Current นะครับเราไปเที่ยวใครจะพกถังสีไปล่ะจริงไหมครับเราคงต้องพยายามระวังด้วยตัวเองให้เราเอาถังสีไปเทลงน้ำตลอดผมว่ามันก็ไม่ใช่จริงไหมครับแต่ถ้าเราพยายามมองหา Rip Current แล้วเท่าไหร่ก็ไม่เจอจ้องคอมพิวเตอร์จนตาลาแล้วก็ยังไม่เห็นผมก็ขอแนะนำให้สวมแว่น Ophtus ครับ Ophtus รุ่นที่ผมใส่อยู่นี้มีชื่อว่า Spitfire เป็นหนึ่งในแว่น Stainless Steel Series ที่แข็งแรง ทนทาน แต่ถอดประกอบง่าย ไม่ต้องใช้น็อตสักตัว แถมใส่แล้วเบาสบายไม่บีบขมับ ใส่หูฟังเล่นเกมนานๆ ก็ไม่รู้สึกเจ็บหู ใส่เพลิน ยิงยาวได้หลายชั่วโมง และตอนนี้ Ophtus ก็มีโปรโมชั่นใหม่ โปรอำลาเผด็จการ ทุกการสั่งซื้อแว่น Ophtus มีสิทธิ์ลุ้นรับ ทัวร์เกาหลีใต้ เที่ยวชายแดนระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ หรือที่เราเรียกว่า ดี เอ็ม ซี เราจะได้ไปส่องดูและโบกมือให้ประเทศเกาหลีเหนือกัน แล้วค่อยกลับมาสูดกลิ่นความเจริญที่เกาหลีใต้กันต่อครับ ใครอยากโบกมืออำลาเผด็จการเกาหลีเหนือ ก็ไปอุดหนุน Ophtus กันครับ อย่าลืมใช้โค้ดส่วนลดสงสัย เอส โอ เอ็น จี เอส เอ ไอ เพื่อรับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทด้วยนะครับ โปรอำลาเผด็จการ ผมว่า Ophtus น่าจะเปลี่ยนโปรใหม่ได้แล้วนะครับ อย่างเช่น โปรพาเดินทางท่องเที่ยวจากเกาหลีใต้ไปเกาหลีเหนือ ให้ทุกคนไปก้าวข้ามชายแดน ข้ามขั้วระหว่างประชาธิปไตยไปเผด็จการ และเมื่อไปเผด็จการแล้วจะเลี้ยงน้ำหวานทุกคนด้วยน้ำหวานมิ้นท์ผสมช็อกโกแลต อะไรอย่างนี้ผมว่าน่าจะเหมาะกว่านะ โอเค จากเกาหลีเหนือกลับมาที่ทะเลกันต่อดีกว่าครับ จากการศึกษาพบว่าความเร็วกระแสน้ำของ Rip Current เนี่ยสามารถเร็วได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดหก เมตรต่อวินาที จนไปถึง สองจุดห้า เมตรต่อวินาทีเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าที่ความเร็วสูงสุด Rip Current สามารถพัดเราออกจากฝั่งได้ถึง หนึ่งร้อย เมตร ภายในเวลาเพียงแค่ สี่สิบ วินาทีเท่านั้นเลยครับ ต่อให้เวลานั้นเท้าเรายังหยั่งถึงพื้น ฝ่าเท้าเรายังแตะดินอยู่ ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะปลอดภัยนะครับ มีการทดลองมากมายที่บอกว่าความเร็วกระแสน้ำที่เร็วกว่า สอง เมตรต่อวินาทีเนี่ยสามารถพัดให้เราลอยหลุดออกจากดินได้นะครับ ถ้าเราอยู่ในน้ำที่ลึกมากพอครับ โดยเฉลี่ยแล้วนักว่ายน้ำโอลิมปิกจะว่ายน้ำได้เร็วประมาณ สอง เมตรต่อวินาที จนถึง สองจุดห้า เมตรต่อวินาที ซึ่งนั่นก็แสดงว่าต่อให้เป็นนักว่ายน้ำโอลิมปิกก็ไม่สามารถว่ายน้ำต่อสู้ หรือว่ายน้ำทวนกระแสความเร็วของ Rip Current ได้ ต่อให้เขาว่ายด้วยความเร็ว สองจุดห้า เมตรต่อวินาที กระแสน้ำ Rip Current ก็จะพัดนักว่ายน้ำโอลิมปิกออกจากฝั่งไปเรื่อยๆอยู่ดีนะครับ ขนาดนักว่ายน้ำโอลิมปิกยังไม่รอด พวกเราอย่าไปสู้เลยครับ และจากสถิติคนที่เสียชีวิตจาก Rip Current แทบทั้งหมดนะครับ เสียชีวิตจากการพยายามว่ายน้ำทวนกระแส Rip Current ว่ายจนหมดแรง พอหมดแรงแล้วก็จมน้ำ game over ครับ ในตอนที่คนเราเจอกับ Rip Current เนี่ย เราถูกกระแสน้ำให้พัดออกจากฝั่งเรื่อยๆ ณ เวลานั้นเราจะตื่นตระหนกครับ และสัญชาตญาณแรกของเราก็คือ พยายามว่ายกลับเข้าฝั่ง พยายามว่ายน้ำทวนกระแสครับ นี่คือสัญชาตญาณปกติของคนเรานะครับ และเป็นสิ่งที่คนเราจะทำเป็นอย่างแรกเมื่อเราตื่นตระหนกถูกพัดออกจากฝั่ง เราจะพยายามว่ายกลับเข้าไป แต่อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าเราไม่มีทางสู้กระแสน้ำนี้ได้เลย และผลสรุปสุดท้ายก็คือเราจะหมดแรงแล้วก็จมน้ำครับ แล้วทุกการอบรมการกู้ภัยทางทะเล หรือการเอาตัวรอดในท้องทะเลที่ผมได้อบรมมานะครับ เขาพูดเหมือนกันเลยว่าสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือการตั้งสติให้ดีครับ เมื่อเราเจอ Rip Current สัญชาตญาณจะบอกให้เราพยายามว่ายกลับเข้าไป ให้เราตั้งสติว่าอย่าทำแบบนั้นเด็ดขาดครับ แต่สิ่งที่ต้องทำก็คือพยายามว่ายออกด้านข้างนะครับ หรือว่าการว่ายน้ำตั้งฉากกับกระแสน้ำของ Rip Current นะครับ เมื่อเราว่ายไปเรื่อยๆ เราก็จะพ้นจากจุดที่เกิด Rip Current จากนั้นเราค่อยว่ายเข้าฝั่งครับ ซึ่ง Rip Current เนี่ยมันอาจจะมีความกว้างได้ตั้งแต่ สิบ เมตร จนถึง ห้าสิบ เมตรนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะดวงซวยดวงดีไปเจอแบบไหน แต่ที่แน่ๆ เราห้ามว่ายสวนกับกระแสน้ำนะครับ ให้เราว่ายตั้งฉากออกมา จนพ้นจุดที่เกิดกระแสน้ำ Rip Current แล้ว เราค่อยว่ายกลับเข้าไปครับ แต่นี่ก็เป็นการเอาตัวรอดที่ผมอบรมเมื่อประมาณ สิบ กว่าปีที่แล้วแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่าในปัจจุบันมีอัปเดตข้อมูลอะไรแล้วบ้าง ถ้าใครมีความรู้หรือมีอัปเดตข้อมูลมากกว่านี้ ก็ช่วยบอกในคอมเมนต์หน่อยนะครับ ข้อมูลการเอาตัวรอดจาก Rip Current ที่ผมเคยอบรมมา ก็เท่านี้แหละครับ กฎเหล็กก็คืออย่าว่ายทวนน้ำ ให้ว่ายออกด้านข้าง จนกระทั่งพ้นขอบเขตของ Rip Current แล้ว ค่อยว่ายกลับเข้าฝั่งครับ แต่พอมาทำคลิปนี้ ผมก็พยายามหาข้อมูลเพิ่มเติม ทั้งบทความและงานวิจัยจากต่างประเทศ ซึ่งผมก็พบงานวิจัยที่น่าสนใจอยู่หลายอันเหมือนกันครับ อย่างเช่นงานวิจัยของผู้ช่วยศาสตราจารย์ล็อบ แบรนเดอร์ จาก The University of New South Wales เขาได้ทดสอบการว่ายน้ำหนีออกจาก Rip Current ในทิศทางต่างๆ แล้วเขาก็ได้ทดสอบกับ Rip Current มาแล้วทั่วโลก เขาก็พบว่าบางครั้งการว่ายน้ำออกด้านข้าง มันก็ไม่ใช่วิธีที่ดีเท่าไหร่นะครับ นั่นก็เพราะว่าในบางทีนะครับ Rip Current อาจจะกว้างมาก มันสามารถกว้างได้ถึงหลายร้อยเมตรเลยทีเดียว ถ้าว่ายน้ำไม่แข็งพอ ก็มีโอกาสที่เราจะหมดแรงก่อนจะว่ายถึงฝั่งครับ แบรนเดอร์บอกว่า Rip Current ที่กว้างที่สุดที่เขาเคยพบ มีความกว้างถึง สี่ร้อย เมตรเลยทีเดียว ประมาณว่าว่ายในทิศทางยาวของสระว่ายน้ำโอลิมปิก แปด เที่ยว ดังนั้นมันจะยากมากที่คนธรรมดาที่ไม่ได้ว่ายน้ำแข็งจะว่ายหนีออกมาได้ครับ แถมในบางกรณีมันอาจจะมีกระแสน้ำพัดในทิศทางตั้งฉากกับ Rip Current แล้วถ้าเราบังเอิญว่ายสวนในทิศทางนั้น มันก็จะทำให้เราหนีไม่พ้นเช่นกัน กระแสน้ำจะพัดเรากลับมาที่ Rip Current อยู่ดีครับ หรือในบางกรณี Rip Current อาจจะทำให้เกิดน้ำวนรอบตัวกระแสน้ำพัดออกนะครับ ซึ่งนั่นก็แปลว่าถ้าเราว่ายไปด้านข้าง เราก็จะเจอน้ำวน ซึ่งน้ำวนก็จะดึงให้เราวนอยู่ตรงนั้นว่ายหนีออกไปไม่ได้อยู่ดีครับ หรือถ้าเราโชคร้ายกว่านั้น Rip Current อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นที่จุดเดียวในหาดก็ได้ครับ มันสามารถเกิดได้มากกว่า สอง จุด ถ้าเราว่ายหนีจากจุดหนึ่ง เราก็อาจจะไปโดน Rip Current ที่อีกจุดหนึ่ง เราก็หนีไม่พ้นอยู่ดีครับ งานวิจัยของต่างประเทศชิ้นนี้จึงแนะนำว่าการว่ายแหวกออกไปด้านข้างนั้น เหมาะสำหรับคนที่ว่ายน้ำเก่งๆ ว่ายน้ำแข็งๆเท่านั้นนะครับ เราต้องมั่นใจว่าตัวเองแข็งแรง และว่ายน้ำได้เก่งพอ ถึงจะเลือกใช้วิธีนี้นะครับ งานวิจัยนี้บอกว่าวิธีที่ดีที่สุดก็คือตั้งสติไว้ อย่าตื่นตระหนก เก็บแรงไว้ใช้ในการลอยตัว ปล่อยให้ตัวเราลอยตามกระแสน้ำไป แล้วระหว่างนั้นเราก็ยกมือตะโกนขอความช่วยเหลือ Rip Current ไม่ได้พัดเราออกจากฝั่งไปเรื่อยๆ ไม่มีวันหยุดนะครับ มันจะพัดเราออกไปแค่ถึงจุดๆหนึ่งเท่านั้น แล้วมันก็จะหยุดครับ ระยะนี้ไม่ได้ไกลมาก มันจะอยู่ในหลักร้อยเมตรเท่านั้น เราไม่เคยพบ Rip Current ที่พัดได้ไกลถึงระดับกิโลเมตรเลยครับ ดังนั้นมันจึงเป็นระยะที่คนที่ชายฝั่งจะสามารถมองเห็นได้ และได้ยินเสียงตะโกนขอความช่วยเหลืออยู่ครับ หรือใครที่มั่นใจว่าว่ายน้ำเก่งพอ ถ้าเราถูกพัดออกไปจนสุดขอบ Rip Current แล้ว เราก็สามารถว่ายออกด้านข้างกลับมาได้เช่นกันครับ แต่ถ้าเราโชคดีหน่อย Rip Current จะพัดเราไปโดนน้ำวน ซึ่งน้ำวนนี้อาจจะพาเรากลับมาที่ที่น้ำตื้นที่ขาเราสามารถเหยียบพื้นดินได้นะครับ ในบางครั้งตรงน้ำวนนี้กระแสน้ำจะไม่แรงเท่าตรง Rip Current นะครับ ถ้าเท้าเราเหยียบพื้นได้ เราอาจจะสามารถเดินฝ่าน้ำวนขึ้นฝั่งได้เลยครับ แต่นักวิจัยก็บอกว่าการเอาตัวรอดแบบรอน้ำวนพัดเราเข้าฝั่งนี้ไม่ค่อยมีใครทำได้ครับ นั่นก็เพราะว่ามันต้องใช้เวลานานหลายนาทีกว่าที่กระแสน้ำจะพัดพาเรากลับมายังจุดที่ตื้นได้ ซึ่งคนส่วนใหญ่จะแพนิคตื่นตระหนกไปก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ครับ แต่ก็มีงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งของดอกเตอร์เจมี่แม็กแมนผู้เชี่ยวชาญด้าน Rip Current และได้ศึกษาพฤติกรรมของ Rip Current ทั่วโลกมาแล้วเช่นกันครับ เขาได้บอกว่าในบางทีการปล่อยตัวเองให้ไหลไปตามน้ำวน มันไม่ได้พาเราไปถึงฝั่ง หรือที่ที่ตื้นพอที่เราจะเอาตัวรอดได้ แต่มันจะพัดพาเราวนอยู่ที่ตรงนั้น ในที่ลึกๆที่เท้าไม่ถึงพื้น วนอย่างนั้นไปเรื่อยๆ ซึ่งในกรณีแบบนี้เราจะทำอะไรไม่ได้ นอกจากพยายามลอยตัวไว้ แล้วยกมือขอความช่วยเหลือเท่านั้นครับ นอกจากงานวิจัยต่างๆที่ผมได้เล่าไปแล้วนะครับ จริงๆแล้วยังมีสารคดีการเอาตัวรอดจาก Rip Current ที่เราสามารถหาดูได้จาก YouTube อีกมากมายเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะพูดเหมือนๆกันประมาณนี้แหละครับ สรุปก็คือมันไม่มีวิธีที่ดีที่สุดที่สามารถใช้ได้ในทุกสถานการณ์นะครับ นั่นก็เพราะว่า Rip Current แต่ละที่นั้นมันมีพฤติกรรมที่ไม่เหมือนกัน แต่มันมีกฎตายตัวกฎเหล็กอยู่ข้อหนึ่งก็คือ เราไม่สามารถว่ายทวนน้ำ Rip Current ได้ครับ ให้เราตั้งสติแล้วลอยตัวไว้ จากนั้นค่อยคิดว่าจะทำยังไงต่อไป จะว่ายออกด้านข้าง หรือว่าจะลอยไปตามน้ำดี แต่ในหลายงานวิจัยและหลายสารคดีที่ผมดู ส่วนใหญ่เขาก็แนะนำว่าสำหรับคนที่รู้ตัวว่าตัวเองว่ายน้ำไม่เก่งนะครับ สิ่งที่ควรทำก็คือพยายามตั้งสติลอยตัวเข้าไว้ แล้วยกมือตะโกนร้องขอความช่วยเหลือเท่านั้นครับ อย่าพยายามหาทางว่ายน้ำเองนะครับ การว่ายน้ำเอาตัวรอดเองจะมีความเสี่ยงมากกว่าการรอความช่วยเหลือครับ ส่วนตัวผมขอแนะนำว่าถ้าบ้านใครใกล้สระว่ายน้ำนะครับ ให้ไปฝึกซ้อมการลอยตัวในน้ำไว้นะครับ เผื่อว่าสักวันในอนาคตเราจะได้ใช้มันนะครับ skill การลอยตัวในน้ำเนี่ยมีประโยชน์มากๆนะครับ ไม่ใช่แค่การเอาตัวรอดอย่างเดียว แต่สามารถทำให้เราไปทำกิจกรรมทางน้ำอื่นๆ อย่างอุ่นใจมากขึ้นด้วยครับ จริงๆแล้วถ้าไม่มีคลื่นลม ถ้าทะเลสงบนิ่งนะครับ การลอยตัวในทะเลนั้นง่ายกว่าการลอยตัวในน้ำจืดหรือในสระว่ายน้ำอีกนะครับตามที่อะคิมิดิสได้บอกเราไว้เมื่อ สองพัน ปีที่แล้วนะครับถ้าความหนาแน่นของของเหลวเพิ่มขึ้นมันจะทำให้เราลอยตัวในของเหลวนั้นได้ง่ายกว่าครับซึ่งน้ำทะเลนั้นมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำจืดหรือน้ำในสระดังนั้นเราก็จะสามารถลอยตัวในน้ำทะเลได้ง่ายกว่าในสระนะครับถ้าใครสามารถลอยตัวในสระน้ำได้ก็แปลว่าสามารถลอยตัวในน้ำทะเลได้เช่นกันครับส่วนใครที่ดำน้ำสกูบ้าหรือว่าฟรีไดฟ์ก็คงจะรู้นะครับว่าร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยจมน้ำทะเลได้ยากเราถึงต้องใส่เข็มขัดตะกั่วหรือว่า weight belt ช่วยถ่วงน้ำหนักให้เราดำน้ำได้ง่ายขึ้นครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าถ้าไม่มีคลื่นลมทะเลที่แรงถ้าเรายังพอมีแรงเหลือเราสามารถลอยตัวในน้ำทะเลได้ค่อนข้างง่ายครับถ้าเราได้หัดมาสักหน่อยหนึ่งนะครับมีบทความต่างประเทศบทความหนึ่งบอกว่าคนส่วนใหญ่เข้าใจผิดคิดว่า Rip Current จะดูดเราให้จมลงน้ำทะเลด้วยนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ Rip Current ทำเพียงแค่ผลักเราให้ออกจากฝั่งเท่านั้นเองครับมันไม่ดูดให้เราจมลงไปถ้าเรายังสามารถลอยตัวได้มีแรงลอยตัวไปเรื่อยๆเราก็จะไม่จมครับแล้วแถมอีกนิดนึงนะครับเผื่อใครสับสนว่าคำว่าจมน้ำทะเลยากไม่ได้แปลว่าไม่จมนะครับมันจมได้แค่ยากกว่าน้ำจืดเฉยๆครับแล้วสำหรับร่างกายมนุษย์ที่เสียชีวิตแล้วตอนนั้นน้ำทะเลจะเข้าไปในร่างกายมนุษย์ในทุกรูที่มันเข้าได้นะครับทำให้ร่างกายมนุษย์เต็มไปด้วยน้ำทะเลไม่เหลือช่องว่างอากาศอีกต่อไปตอนนั้นร่างกายของมนุษย์จะมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำทะเลนั่นก็ทำให้ศพจมลงครับกว่ามันจะลอยอีกทีก็คงต้องรอ สองสาม วันตอนที่มันขึ้นอืดนั่นแหละครับและนี่ก็คือเรื่องราวของ Rip Current หรือคลื่นทะเลดูดที่เราได้นำเอามาฝากกันในวันนี้นะครับผมหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อใครสักคนในอนาคตนะครับมีประโยชน์ต่อแค่คนเดียวผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับและถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมคลิปมากขึ้นนะครับและถ้าใครอยากสนับสนุนค่ากาแฟหรือค่าข้าวเวลาผมตัดคลิปดึกๆก็สามารถกดสมัครสมาชิกหรือกดปุ่ม Super Thanks ได้ที่ด้านล่างเลยนะครับโดยผมจะขึ้นชื่อผู้สนับสนุนไว้ท้ายคลิปแบบนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับก่อนจากกันไปอย่าลืมช่างสงสัยเข้าไว้นะครับสวัสดีครับ